ส่วนเมื่อวานนี้นะคะ คุณกบกับคุณบัวจากต้นรักริมรั้วนะคะหนุ่มหมากปริญกับน้องคิมเบอรี่ค่ะ ก็ได้มาพูดคุยสดๆนะคะ ในรายการทีวีสาม Star Chat พร้อมกับแตงกวากับคุณติวด้วยคุณตินด้วยนะคะ น้องดิวอริสลาแล้วก็ฌอห์นจินดาโชติด้วยนะคะ เอารางวัลมาแจกกับแฟนละครด้วยนะคะหนุ่มหมากกับสาวคิมนี่เคยมาร่วมรายการบ่อยแล้วนะคะ แต่สาวดิวกับหนุ่มฌอห์นถือเป็นครั้งแรกเลย ทั้งคู่บอกว่าสนุกมาก แฟนคลับเข้ามาร่วมตั้งคำถามกันจำนวนมากเลย และคำถามยอดฮิตนะคะคุณแหม่ม
ค่ะ
เป็นเขาบอกว่าเป็นคำถามแทงใจดำพระเอกหนุ่มอย่างมาก กับคำถามที่ว่าพระเอกทำไมอ้วนจัง
อ๋อแล้วคำตอบคือ
นั่นน่ะสิ
หัวเราะ
ตรงกันข้ามกับนางเอกค่ะ ของน้องคิมเขาบอกว่าผอมลงสวยขึ้นนะ บรรยากาศก็เลยสนุกสนานอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ทั้งหมดก็ฝากให้ติดตามละครต้นรักริมรั้วคืนนี้ด้วยนะคะเสาร์อาทิตย์เพราะว่าในวันนี้จะมีหลายฉากเลยที่สาวคิมบอกว่าห้ามพลาดค่ะ
อาทิตย์นี้มีทั้งดราม่า มีทั้งเรื่องเสียใจ มีทั้งเรื่องฟิน มีครบรสหมดเลยค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าจะสนุกกว่าอาทิตย์ที่แล้วด้วยค่ะ
โอ้ดูท่าสาวคิมสิคะ สนุกจริงๆมีเอ่อห้ามพลาดนะคะ
ห้ามพลาดเลยนะคะ